สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับวันนี้รีวิวรถ REVO นะครับ รถ cab นะครับคันนี้ รถ REVO นะครับเป็นรุ่น cab มาที่ร้านคาร์ไบโปรดักต์เนี่ยนะครับก็มาทำหุ้มเบาะ นะครับ เบาะ cab แล้วก็ ปูพื้นนะครับนี่ งานเสร็จแล้วออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ติดเข็มขัดนิรภัยด้วย นี่ส่วนของเข็มขัดนิรภัยนะครับเดี๋ยวผม จะ อธิบายให้ดูแต่ละส่วนนะครับ อันนี้ของเดิมเป็นเบาะผ้าแล้วเราทำสวมทับลงไปสวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ครับ นี่ งานสวมนะครับไม่ได้งานแบบยึดติดข้อดีของงานสวมคือไม่เสียเบาะเดิมไม่ใช้ถอดตรงสวมออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องทิ้งรถนะครับถ้าใช้หนังคุณภาพเกรด A ก็จะไม่มีเปอร์เซ็นต์ในการปริแตกก็น้อยบางคนไปทำยึดติดออกมาใช้ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ก็ปริหมดนะครับแต่นี่ถ้าเป็นแบบสวมเกรด A นะฮะใช้ทนทนก็ต้องอย่างนี้นะฮะทำไมทนเพราะเราใช้ด้ายที่เย็บคือด้ายไนล่อนนี่นะฮะอย่างนี้นะฮะสวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลยด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่ครับ หนัง หนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำห้ามิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดรวมทั้งหมดสามชั้นนี่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้สวมทับไปแล้วนะฮะแล้วก็มาเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนี่ฟองน้ำฉีดคือฟองน้ำทำเหมือนกับเกตตัวโรงงานเบาะหน้าข้างในเป็นฟองน้ำเหลืองๆแล้วเราก็มาดีไซน์ออกมานะฮะเป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะแล้วก็มีโครงเหล็กข้างในแล้วก็ฉีดขึ้นโมมาเลยนะครับทั้งตัวนั่งนะฮะนี่คือตัวนั่งและก็ตัวพิงนะครับนี่เบาะแคป หลักหลักสรีระของการนั่งนะครับเวลาเรา ทำเบาะแคปให้นั่งสบายคือแบบไหนหลักการก็คือจะต้องทำให้หน้าเชิดขึ้นนั่งแล้วก็จะเต็มน่องนะครับเหมือนหลักการเบาะหน้าอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาทำเชิดขึ้น นะครับเบาะแคปเราก็ทำเชิดขึ้นตามลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นฟองน้ำฉีดเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ นี่และคันนี้พิเศษสุดนะครับติดเข็มขัดนิรภัยนี่เข็มขัดนิรภัยนะครับเสริมขึ้นมานะฮะมาตำแหน่งนี้ล็อกเพื่อจะใส่ให้กับ เบาะเด็กนั่งนะครับหรือว่าเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับรถแคปนะฮะที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยทางร้านเราก็จะจัดการให้ครบชุดเลยนะครับมาที่นี่นะฮะมาเลือกสีเลือกลายการตัดเย็บได้นะครับพร้อมกับปูพื้นนี่ นะฮะเราก็ตัดแนวเรียบร้อยหมดเลยไม่ว่ารถท่านจะเป็นชอบสีไหนอย่างไรนะครับเราจัดการให้หมดพร้อมกับแผ่นเพจตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ใช้ทนทนนะครับอ่าแล้วก็มีกระเป๋าใส่ของนะฮะใส่โทรศัพท์ใส่เหรียญใส่อะไรตรงนี้ได้หมดนะครับ ชอบสีไหน มาที่ร้าน มาเลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะฮะแยกเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเลยนะครับ นะชอบก็ผิดด่วนกันขึ้นมาได้นะครับหรือติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ขอขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ